แทงเลย แทงเลย ปังเลย ครับไป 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 ปังเลย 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 สีไป
ครับผมกระบือเหล็กอบต.กำพี้ มีรายการแข่งขันวันที่ หก มิถุนาที่ราชดำเนิน เจอกับ เอฟ สิบหก ราชานนท์ครับ ฝากชาวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ
สองเดียว
สิบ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  สิบสิบครับสิบสิบ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เอาไปเอา
สวัสดีครับ ผม เอส หก ราชานนท์หรือว่าเจพาวลุกภูเก็ต ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรปตอครับ ไฟนี้เต็มที่ครับ